กับสวัสดีค่ะ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์ได้ความรักกันไปแล้ว สิบหก กุมภานี้ ได้โชคลาภด้วยนะจ๊ะ ว้ายเนาะอ่ะสิบหก กุมภานี้นะคะงวดที่แล้วก็พูดอยู่ว่าจุดธูปได้เจ็ดเก้าสองบางคนไม่เห็นไงอ่ะโอเคไม่เป็นไร งวดนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วชอบเลขสองนะคะสองสี่สองห้านี่คือ <coughs> ชอบมากๆนะคะ ชอบก็ให้แม่มาขอ ใช่ไหมไม่ใช่นะคะสองนะคะงวดนี้ชี้แนะแนวทางที่สอง สองสี่สองห้าสาม สามสามโตเนาะสามโตก็เอ่อ เจ็ด สองห้าเจ็ดสองสี่ ไม่ไม่อยากพูดชัดเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนปิดนะฮะอ่าแล้วก็เมื่อกี้จุดธูปนะคะได้ห้าสองสามห้าสามสองค่ะห้าสามสองนะคะอ่ะก็ลองดูนะคะเผื่อจะรวยกับเขาบ้างสิบสี่กุมภาวันแห่งความรักก็ได้ความรักมาแล้ว อ่าสำหรับคนมีคู่ใครไม่มีคู่ไม่เป็นไรไม่ต้องน้อยใจนะคะเอาสิบหกนี้ก็แล้วกันรางวัลที่หนึ่งนะคะโอ๊ยตายแล้วจริงปะเนี่ยอ่ะโอเคขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ